สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวล พารวย ตอนนี้นวล พารวยก็อยู่วัดดงนาเพิ่นค่ะ มาเลขพ่อมักกะทายกเพิ่นก็ให้ไปแล้วช่วงหนึงเนาะค่ะ กะมามื้อนี้ก็สิประกอบกับความฝันพ่อมักกะทายก พ่อมักกะทายกเพิ่นก็ฝันดีแล้ว มาไปตามความฝันพ่อมักกะทายกต่อค่ะพ่อมักกะทายกเพิ่นฝันว่าจังไดเกี่ยวกับเลขที่เพิ่นปล่อยไปเนาะค่ะ ค่ะกันเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องในเด้อค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่
ครับ สวัสดีครับค
ครับ
ะ
รับครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เป็นจังไดน้อหลายมือหลายเว้น
มันกะ
ฝันดีไปครับ ได้ฝันไปช่วงนี้ครับ
ความฝันนี่เนาะที่หายไปเมื่อนั้นอยู่ทั้งศาลาไงเนาะ
ค่ะ
ครับผม
เพราะว่าก็ได้เว้าอยู่ว่า มาเอาวันที่หนึ่งนี่ก็คือแค่เลขออกวันที่ วันที่หนึ่งแล้ววันที่สองมาเอาก็ยังบ่ได้ฝันยังเนาะก็ได้เว้าอยู่เนาะ
ค่ะเป็นเลขคำนวณเนาะค่ะพ่อที่ได้ไป
บาทนี่ แม่เป็นคำนวณ โอ้ย
<laughs> พระอาจารย์เฮ็ดหยังเนาะ
บาทนี้
<laughs> ว่ามันอยู่ท้องสวรรค์วะเนี่ย
ว่ามันเทวดาสิลงมาเวลา
เอานี่หลังก็ขัง
บาดนี้ถึงวันที่สามมาวันที่สามกลางคืนเนาะ เลยว่าได้ไปเฮ็ดเฮียนให้เขา ได้ไปสร้างเฮียนให้เขาในคืนวันที่สาม แล้วเขาก็เลยเชิญไปขึ้นเฮียนใหม่ในคืนนั้น ว่ามาเชิญให้ไปขึ้นเฮียนใหม่ให้แน่เฮียนสร้างแล้วแล้วว่าซั่นเขาว่า คันว่าเชิญขึ้นเฮียนใหม่นี่คือเลขล่างมันสิขึ้นบนเด้อ
โอ
เลขล่าง้สิขึ้นบน
ขั้นตามลัทธิ
ตามลัทธิ
ครับ
เลขเฮ็ดไว้ล่างมันอาจสิขึ้นบนได้ แต่เลขบนเอาไว้หั่นละ เลขล่างนำขึ้นไป เป็นบนนำกัน นำล่างก็เอาไว้นำแต่ว่าเฮาจะถิ่ม คิดว่าล่างมันจะไปขึ้นบนเพราะว่าเขาเจ้าเส้นไปขึ้นบ้านใหม่ให้มันก็ต้องขึ้นบน คืองวดก่อนนั้นบอกว่าเขาไปอยู่ในตารางศาลาไงมันบ่ที่ผมฝันเนาะ ไปอยู่ในใต้ศาลาแล้วอีกามันบินลอดงามขาอีกามันมาต่ำซะเหลือเกินเนี่ย บอกว่าเก้าเป็นหลักหน่วย 100% ได้เว้าอยู่เมื่อนั้นเนาะตั้งแต่เมื่อนั้นเนาะ
ล่างพร้อม
มันเป็นลางความเด้อหลักหน่วยความเด้อผมได้เว้าอยู่ เพราะว่ามาต่ำอีกาคืองวดนี้เพิ่นก็เชิญว่าไปขึ้นบ้านใหม่ หลังจากว่าเมื่อนั้นมาแล้วเลยไปฝันว่าเพิ่นขอเชิญไปขึ้นบ้านใหม่ให้เนี่ย เพิ่นสร้างบ้านแล้วใหม่ๆว่าท่าน ขั้นไปขึ้นบ้านใหม่นี่เลขล่างเขาเอาน้ำขึ้นมาบนน้ำอีก เลขบนก็ต้องเอาไว้บนเลขล่างก็ต้องนำขึ้นมาบนน้ำ ต้องซื้อบนไว้พร้อม
ค่ะแต่คุณพ่อสิมั่นใจไปทางบนหลายกว่าเพราะว่าความฝัน
ซื้อบน ทั้งบน ความฝันตามความฝันเนาะ
ค่ะไปขึ้นบ้านใหม่
ตามความฝัน ต้องขึ้นขั้นว่าขึ้นนี่คือต้องขึ้น
ค่ะ
มันต้องขึ้น
คันว่าขึ้นคือขึ้นนะเนาะ
คือขึ้นล่างเนี่ยเอาขึ้นมาซื้อบนน้ำรถ
โอ้เอาซื้อบนซื้อล่าง
แมน ซื้อบนซื้อล่างไว้
ที่คุณพ่อว่าเป็นเลขล่างแต่ว่าไก่เอาขึ้นมาซื้อบนน้ำก็ได้นะคะ
เอาขึ้นมาบนน้ำ
แต่บนก็เอาลงล่างได้แม่นบ่ค่ะ
แต่ตัวบนก็ลงล่างเลยตัวล่างขึ้นบนได้แต่ว่าบ่ต้องกลับ คือซื้อไปตามนั่นแล้วก็ขึ้นบนลงล่างล่างขึ้นบนน้ำ
ค่ะ
มันก็
แต่ตัวเลขกันมันซุ่มเก่าเนี่ยเนาะตัวเลข
ซุ้มเก่านี่แหละซุ้มเก่านี่แหละนี่
แต่ก็เอาให้คุณพ่อเบิ่งนะคะ
เอานี่เนาะ
คุณพ่อจับมั่นใจจับฟันธงให้ได้บ่ค่ะตัวเด่นที่คุณพ่อมักที่คุณพ่อว่าน่าจะเป็นค่ะ
ตัวเด่น
น่าจะมาน่าจะถูก
หลังจากที่ฝัน
ตาม
คำว่าน่าจะเป็นนี่มันจะเป็นตัวเก่าอยู่เด้
ตัวเก่าแบบใดค่ะ
เป็นตัวเก่าเป็นตัว 25ตัว 25แต่ว่าจะเพิ่มตัวนี้ขึ้นไปได้25มันจะเป็น26ไปได้มันอยู่ใกล้เคียงกันเด้อตัวบนนี่เด้อ
โอ้ตัวเน้น 25
ค่ะ
นี่25 26นี่เอาไว้ใกล้กันแต่29นี่ก็กาไว้แล้วเนาะนี่เนาะมันมาเข้ากับเลขคู่เลยที่ว่า25 26มันอยู่ใกล้เคียงกัน26ก็เฮ็ดไว้แล้ว
อืม
บนก็บอกว่าบนแล้วเนาะแต่ว่าเอาตัวล่างนี่ขึ้นไปบนน้ำ
ล่างขึ้นบน
ขึ้นบนน้ำซื้อๆแต่ว่าอย่ากลับให้เอาไว้จังซี่ละ
โอ้
ให้เอาไว้จังซี่ละ
บ่ต้องกลับ
ให้อยู่แนว
บ่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับยาก
เก่า
นี่ละเอาตัวนี้คิดวงกลมกาไว้ก็ซ้ำนั่นแหละเอาตัวนี้เพิ่มนี่แหละ
ค่ะ
คือ25แล้วก็26มันจะบ่หนีไกลกัน
มันจะอยู่ใกล้ๆกันเลยค่ะ
อยู่ใกล้ๆกัน
แต่คุณพ่อนี่สิมั่นใจไปทางบนหลายกว่า
เพราะว่าเขาเชื่อในไปขึ้นบ้านใหม่มันต้องขึ้นบน
ความฝันมาเกี่ยวน้ำคืองวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ
คืองวดที่ผ่านมาน่ะคือไป เวลาเขาความฝันแล้วมันจะเป็นลักษณะนั่นคือเขาต้องเอาตัวนี้ขึ้นไปนำ
ค่ะ
นี่แหละเอาขึ้นบนนำ แต่บนก็ซื้อบนอยู่แล้วล่ะ ล่างนี่เอาขึ้นซื้อบนนำ
ค่ะแต่ว่า
บนล่างบนล่างน้ำก็ได้
ก็ถือว่าดีเนาะค่ะเพราะว่าสองหาที่พ่อให้ลางมันก็อยู่บนกันมีอยู่แล้ว
แมน มันหลายตัวจริงแต่มันเป็นตัวเดียวกันได้เนี่ยซื้อบนซื้อล่างไว้ซื้อ
แมน ค่ะ
แล้วคันมันบ่ได้กลับมันก็บ่หลายตัวเนี่ย
ค่ะ
เขายิ่งไปเลยยิ่งขึ้นไปเลยจังสินะ
ค่ะ
คันกลับมันสิหลายตัวอันนี้มันบ่ได้กลับคือเอาไปตามนั่นเลย
อ๋อคุณพ่อนี่มั่นใจว่าเลขบ่ต้องกลับเนาะค่ะ
บ่ต้องกลับไปลักษณะนั่นละ
คุณพ่อจับให้เลยค่ะ นี่ค่ะ
ตัว26นั่น26นั่นก็ต้องซื้อบน ซื้อเน้นไว้นํเพราะว่ามัน25แล้วก็26บ่หนีไกลกัน
แต่มั่นใจสุดๆค่ะเนาะค่ะ
25
25 25เป็นไปได้
26 25 26 29นี่แหละคือต้องซุ่มวงไว้ให้
25 26
ค่ะ
ถ้าบนนะถ้าล่างนี่ก็ต้องถ้าล่างก็ต้องแนวของคนนี่แหละ
29 ซุ่มวงเล็บไว้
ค่ะ กับบ่หลายตัวเพราะว่าเลขบ่ได้กลับ
เลขบ่ได้กลับครับคือล่างก็บนซื่อๆมันคันกลับมันสิเบิดหลายมันสิไปหลายก็นี่
ค่ะ
อันนี้บ่ได้กลับล่างก็ล่างล่างแล้วก็บนตัวนี้ก็ล่างแล้วก็บนเท่านั้นน่ะ
ค่ะ นี่นะคะเพราะว่าคุณพ่อก็ได้ฝันแล้วมั่งวันนั้นคุณพ่อก็ได้ฝัน
ยังบ่ได้ฝัน
มิตาให้เป็นเลขสูตรไปก่อนเลขคำนวณไปก่อน
เพราะแต่ว่าก็ได้เว้าอยู่ว่าเอ๊ะเป็นหยังมันคือเฮ็ดเฮียนสูงก็เราก็เดียแท้ได้ว่าเขาเจ้าอยู่เขาเจ้าสร้างขึ้นหลังบักง่ายสูงเลย
ค่ะ
ป้าคือขึ้นไปสูงแต่ว่าสั่นนี่ละหลังที่เสื้อเจ้ามาขึ้นมาสั่นโอ้คันมาขึ้นป้ามาเป็นตาย่านแต่มาสูงคักแท้ก็ได้ว่าอยู่ พอดีเขาเจ้าสั่งแล้วมาขอเส้นไปขึ้นเฮียนไม้ให้เนเด้อว่าสั่นก็เลยก็เลยสิได้ไปนำกันสองคน มันก็สองอยู่แล้วเนาะกันสองคนนี่เนาะมันก็สองอยู่แล้ว ขึ้นเฮียนมันก็เฮียนมันหามันหกอยู่แล้วล่ะ เฮียนหาเฮียนหกอยู่แล้ว
ไปก็ไปสองคนก็ 25 26เนาะค่ะ
ไปสองคน มันก็มีแค่นั้นแหละตามความฝันเนาะ
ค่ะ
แต่หากว่าเพิ่นจะให้เป็นจริงนี่ก็ คงจะเป็นจริงไปได้ เอาให้โชคโชคมันหมานสุขูทุกคน
ค่ะก็
เรื่องเงินนี่ทั้ง YouTube เฮาเอามาซอย เนี่ยคู่มันก็ได้เอาไป จ้าง ให้สร้างเฮ็ดลูกกงก็แล้วเรียบร้อยแล้วก็ได้รับเงินไปแล้วเป็นที่ พอใจ กรรมการเขาเจ้าก็มาตรวจสอบก็มาเบิ่งเป็นหลักฐานนำกัน แล้วก็ได้ถ่าย
ค่ะ
ได้ถ่ายรูปถ่ายภาพไปเบิดแล้วล่ะ
เงินที่
เมื่อเช้านี้ แมน
FC เพิ่นรวมทำบุญเนาะค่ะก็
ที่ FC เพิ่นมาร่วมทำบุญก็ได้ออกจ้างค่าสร้างไปซอยกันเบิดแล้ว
เอามาทำมาเฮ็ดมาสร้างวัดเนาะค่ะ
แม่นมาทำบุญซอยกันมาสร้างเป็นเจ้าภาพเจ้าท่าน้ำกัน
ค่ะ
สร้างร่วมทำบุญเป็นบุญเป็นกุศลอันมากเลย
ค่ะแต่ว่าก็ยังบ่ทันเสร็จสมบูรณ์เนาะค่ะพ่อ
ก็ยังบ่ทันเสร็จก็จะคอยทำไปเรื่อยๆถ้าเงินทำมีมาซอยไปเรื่อยๆก็จะคอยทำอันเล็กอันน้อยไปตามเงินตามแรงศรัทธาเฮามีนั่นล่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เอาซอยเหลือกันไปเฮ็ดจังไดบ้านเมืองเฮาก็จังซี่ล่ะช่วงโควิดมันก็บ่คือต่อหยัง
เฮ็ด
คือต่อพี่ต่อน้องชาวบ้านภาคอีสานของเฮานี่ล่ะที่ซอยเหลือกันได้
ค่ะ กับ
ครับ
คิดต่อเรื่องนี่แหละค่ะ
แม่นกะ
ตัวเลขโชคลาภ
ให้อันนี้ผ้านำโชค
ค่ะ
ให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสมความต้องการคุณพ่อคุณแม่ที่เฮามา
ค่ะ
ทั้ง YouTube เขาเจ้าที่เพิ่นมาเมื่อนี้ก็ให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสมความต้องการทุกสิ่งทุกประการให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาให้มีแรงศรัทธาเข้ามาอุ้มสู้อุดหนุนและค้ำจุนของวัด นาเพิ่นของเฮา
ค่ะสาธุค่ะ
วัดหนองบวมเล่านี่แหละวัดดงนาเพิ่นนี่แหละขอจงให้ประสบโชคดีกันทั่วหน้าสู่ขู่ทุกคนสวัสดีคร
ค่ะ
สั
บ
สา
คร
าธ
ธ
ับสาธุ
ุสาธุ
ุ
สาธุ
สวัสดีค่
สาธุค่ะ
โชคดีครับ
ครับ
ะ
สวัสดีค่ะ
ครับครับ
ของพ่อแก่นนะคะมกทายกวัดดงนาเพิ่นเนาะค่ะ คุณพ่อเพิ่นกะให้มาเป็นเลขคำนวณนะคะแอดกะมาตามตั้งแต่ตองวดเนาะค่ะ นี่นะคะ คุณพ่อเพิ่นให้ ลางนะคะ ลางหลักหน่วยเนาะค่ะเป็น5นะคะ5หลักหน่วยล่างนะคะเพิ่นก็จับคู่ให้ก็จะมี2 5 9 5 6 5 1 5 5 5 2 2นะคะเป่าเป็นไปได้เนาะค่ะจะคือจะมาลางนะคะ และ หลักสิบบนค่ะเลข2นะคะ2นะคะเป็นอยู่หลักสิบบนนะคะคุณบ่าวเพิ่นก็จับคู่ให้ก็จะมี2 5นะคะ2 8 2 9 2 6 2 1นะคะ แต่คุณพ่อเพิ่นก็มาฝันค่ะเมินคุณพ่อเพิ่นได้ฝันเพิ่มเติมเนาะค่ะเพิ่นว่ามีคนมา เอิ้นมาเซิ้นคุณพ่อแก่นเลยค่ะ ไปขึ้นบ้านใหม่นะคะคุณพ่อเพิ่นก็เลยมั่นใจว่า เลขจะมาบนเลขจะเข้าบนนะคะ คุณพ่อเพิ่นก็เลยว่าให้ยกเลขล่างไปเล่นบนได้เนาะค่ะ ตัวเลขอาจจะหลายตัวแต่ว่ามันกลับเป็นตัวเลขที่บ่ได้กลับนะคะ คุณพ่อเพิ่นมั่นใจว่าตรงๆบ่ได้กลับนะคะบ่ต้องกลับเนาะค่ะ ค่ะนี่เด้อค่ะ เป็นตัวเลขแนวทางจากพ่อแก่นมกทายกวัดดงนาเพิ่นนะคะ ทางช่องนะคะก็เป็นสื่อกลางในการนำเสนอตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางท่านผู้ชมกับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ผิดถูกกายวากันนะคะ ถ้าท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านค่ะ ถ้ามักถ้าชอบนะคะก็ เก็บไว้พิจารณาเนาะค่ะ เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และทุกๆ ครั้งก่อนจะซื้อต้องมีสตินะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ โชคดี ถูกหวยรวยเงินในงวดวันที่ 16 สิงหาคมที่จะถึงนี้ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ